สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ความแตกต่างของหลักกฎหมายพยานหลักฐานคดีแพ่งและพาณิชย์และคดีอาญา ปัญหาข้อเท็จจริงและปัญหาข้อกฎหมาย ปัญหาข้อเท็จจริง ได้แก่ 1. ปัญหาที่เกี่ยวกับการวินิจฉัย พฤติการที่เกิดขึ้นในคดี 2. ปัญหาที่เกี่ยวกับการใช้ดุลพินิจของศาลตามรูปคดี ปัญหาข้อกฎหมาย ได้แก่ 1. ปัญหาที่เกี่ยวกับการตีความกฎหมาย 2. ปัญหาที่เกี่ยวกับการตีความคำพิพากษาคำคู่ความนิติกรรมสัญญาและเอกสาร 3. ปัญหาที่เกี่ยวกับการปรับบทกฎหมายเข้ากับข้อเท็จจริง คำพิพากษาฎีกาที่ 1579 2550 ฎีกาของโจทก์ที่ว่าศาลอุทธรณ์ภาค 9 ฟังข้อเท็จจริงว่าที่ดินพิพาทเป็นทรัพย์มรดกของมารดาโจทก์และจำเลยที่ 1 เป็นการฟังข้อเท็จจริงแตกต่างไปจากพยานหลักฐานในสหนวน เนื่องจากพยานหลักฐานในสำนวนฟังได้ตามที่โจทก์นำสืบว่าที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์นั้น เป็นการหยิบยกพยานและเหตุต่างๆ ขึ้นอ้างเพื่อให้ศาลฎีกาฟังว่าที่ดินพิพาทไม่ได้เป็นทรัพย์มรดกของมารดาและจำเลยที่ 1 และโจทก์มีสิทธิครอบครองที่ดินพิพาทซึ่งเป็นการฎีกาโต้เถียงดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลอุทธรณ์ภาค 9 เพื่อให้ศาลฎีการรับฟังข้อเท็จจริงตามที่โจทก์ก็นำสืบว่าที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์เป็นฎีกาในข้อเท็จจริง จึงต้องห้ามมิให้ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 248 คำพิพากษาฎีกาที่ 9036 2554 ที่จำเลยฎีกาว่าจำเลยเพียงแต่ชกต่อยทำร้ายผู้เสียหาย หากจะหาเลยจะต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหาย ให้ผู้เสียหายก็เป็นเงินจำนวนไม่เกิน 10,000 บาทนั้นเห็นว่าสิทธิในการฎีกาในคดีส่วนแพ่งนั้น ต้องพิจารณาจากทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นฎีกาเมื่อคดีนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ผู้เสียหายเป็นเงิน 179,000 บาทจำเลยฎีกาโต้เถียงว่าจำเลยต้องรับผิดไม่เกิน 10,000 บาทจำนวนทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นฎีกาในคดีส่วนแพ่งจึงไม่เกิน 200,000 บาท ต้องห้ามมิให้คู่ความฎีกาในข้อเท็จจริงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 248 วรรค 1 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 40 ฎีกาของจำเลยในข้อนี้เป็นการโต้เถียงดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลอุทธรณ์เป็นฎีกาในข้อเท็จจริง ต้องห้ามตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าว หลักการวินิจฉัย ความแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายยากที่จะทำความเข้าใจมีประโยชน์ ในการพิจารณาสิทธิในการอุทธรณ์ฎีกาทั้งในคดีแพ่งและคดีอาญา ข้อสังเกตเบื้องต้นที่ใช้ในการวินิจฉัย คือ 1. หากข้อเท็จจริงยังเถียงกันอยู่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบนั้นแบบนี้ยังไม่ยุติแม้จะอ้างข้อกฎหมายมาด้วยก็เป็นปัญหาข้อเท็จจริง เพราะมีการเถียงข้อเท็จจริงกันอยู่ เช่นนาย A อ้างว่า B จะทำร้ายเขาก่อน จึงเป็นการป้องกัน โดยชอบ B อ้างว่าไม่ได้ทำอะไร A อยู่ดีๆก็เดินมาต่อย เช่นนี้เป็นปัญหาข้อเท็จจริง แม้จะอ้างป้องกันหรือไม่มาด้วยก็ตาม แต่หากข้อเท็จจริงยุติคู่ความไม่เถียงกันแล้วว่าการที่ B เดินเข้ามาด่าว่าท้าทาย A แล้ว A ต่อยหน้า B เป็นป้องกัน หรือไม่เป็นปัญหาข้อกฎหมาย 2. ถ้าเป็นเรื่องดุลพินิจศาลว่าอนุญาตหรือยกคำขอต่างๆ ในกระบวนพิจารณาคู่ความไม่เห็นด้วย เช่นไม่อนุญาตให้ขยายระยะเวลาเพราะไม่มีพฤติการพิเศษ ไม่อนุญาตให้ยื่นคำให้การกรณีขาดนัด เนื่องจากมีเหตุจงใจหรือไม่มีเหตุอันสมควรแล้วคู่ความอ้างว่าดุลพินิจศาลไม่ถูกต้องควรที่จะอนุญาตเป็นปัญหาข้อเท็จจริง แต่หากคู่ความอ้างว่าศาลใช้ดุลพินิจขัดต่อกฎหมาย จึงจะเป็นปัญหาข้อกฎหมาย เช่นศาลอนุญาตให้ขยายระยะเวลาอุทธรณ์ให้อีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งๆที่สิ้นระยะเวลาแล้ว โดยไม่ได้อ้างเหตุสุดวิสัย หรือศาลอนุญาตให้พิจารณาคดีใหม่ ไม่ได้ เพราะกรณีขาดนัดพิจารณาที่คู่ความไม่ได้สืบพยานคู่ความฝ่ายนั้น ต้องฟ้องเป็นคดีใหม่ เท่านั้นที่ศาลสั่งให้พิจารณาคดีใหม่ จึงไม่มีกฎหมายให้อำนาจ 3. ดุลพินิจในการลงโทษหรือกำหนดค่าสินไหมทดแทน เป็นปัญหาข้อเท็จจริง แต่หากอ้างว่าลงโทษเกินกว่าหรือน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนด หรือไม่มีอำนาจกำหนดค่าสินไหม เป็นปัญหาข้อ กฎหมาย แต่หากอ้างว่าลงโทษเบาไปขอให้รอการลงโทษ หรือขอให้เพิ่มลดค่าสินไหม เป็นดุลพินิจในการกำหนดโทษหรือค่าเสียหายเป็นปัญหาข้อเท็จจริง พยานหลักฐานในสำนวน หมายถึงพยานหลักฐานที่ได้ผ่านกระบวนการนำสืบต่อศาลถูกต้องตามหลักกฎหมายว่าด้วยการยื่นพยานหลักฐาน ดังนั้นพยานหลักฐานที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการนำสืบต่อศาลหรือนำสืบต่อศาลแต่ไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายว่าด้วยการยื่นพยานหลักฐานต่อศาลต้องถือว่าเป็นพยานหลักฐานนอกสำนวนศาลจะนำมาวินิจฉัยข้อเท็จจริงในคดีไม่ได้ กรณีที่คู่ความอ้างเอกสาร ซึ่งอยู่ในสำนวนคดีอื่น ถือว่าเป็นการอ้างเอกสารที่อยู่ในความครอบครองของบุคคลภายนอก ถ้าสำนวนในคดีอื่น อยู่ในศาลชั้นต้นเดียวกันศาลมีอำนาจเรียกเอาเอกสาร ในสำนวนคดีอื่น มาพิจารณาเองได้คู่ความที่อ้าง ไม่จำเป็นต้องยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้องต่อศาลขอให้สั่งเรียกเอกสารนั้น มารวมกับคดีนี้อีกศาลรับฟังต้นฉบับในสำนวนคดีอื่น มาประกอบการวินิจฉัยคดีได้ ไม่เป็นการรับฟังพยานหลักฐานนอกสำนวนฎีกา 2728 2523 แต่หากเป็นคนละศาลคู่ความที่อ้างต้องนำต้นฉบับเอกสารมาส่งศาลหรือยื่นคำขอให้ศาลสั่งเรียก หรือยืมสำนวนคดีอื่น มาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 123 วรรค 2 หากไม่นำดำเนินการไม่ถือว่าเป็นพยานหลักฐาน ในสำนวนรับฟังไม่ได้ฎีกา 1639 2520 พยานหลักฐานในสำนวนนอกสำนวนคืออะไร หลักการรับฟังพยานหลักฐานนอกจากที่จะต้องเกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริง ที่คู่ความฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด จะต้องนำสืบตามมาตรา 87 1 แล้วพยานหลักฐานนั้น ต้องเป็นพยานหลักฐานในสำนวนคดีนั้นด้วย มาตรา 84 ที่แก้ไขใหม่ กล่าวคือต้องเป็นพยานหลักฐานที่มีการนำเข้าสู่สำนวนโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยศาลจึงมีอำนาจหยิบยกพยานหลักฐานดังกล่าวมาวินิจฉัยได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 84 การวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริงในคดีใด จะต้องกระทำโดยอาศัยพยานหลักฐานในสำนวนคดีนั้นเว้นแต่ 1. ข้อเท็จจริงซึ่งรู้กันอยู่ทั่วไป 2. ข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้ หรือ 3. ข้อเท็จจริงที่คู่ความรับหรือถือว่ารับกันแล้วในศาล มาตรา 87 ห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานใดเว้นแต่ 1. พยานหลักฐานนั้นเกี่ยวถึงข้อเท็จจริงที่คู่ความฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดในคดีจะต้องนำสืบ และ 2. คู่ความฝ่ายที่อ้างพยานหลักฐานได้แสดงความจำนงที่จะอ้างอิง พยานหลักฐานนั้นดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา 88 และ 90 แต่ถ้าศาลเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมจำเป็นจะต้องสืบพยานหลักฐานอันสำคัญ ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นข้อสำคัญในคดีโดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของอนุมาตรานี้ให้ศาลมีอำนาจรับฟังพยานหลักฐานเช่นว่านั้นได้ มาตรา 88 เมื่อคู่ความฝ่ายใดมีความจำนงที่จะอ้างอิงเอกสารฉบับใด หรือคำเบิกความของพยานคนใด หรือมีความจำนงที่จะให้ศาลตรวจบุคคลวัตถุสถานที่หรืออ้างอิงความเห็นของผู้เชี่ยวชาญที่ศาลตั้ง หรือความเห็นของผู้มีความรู้เชี่ยวชาญ เพื่อเป็นพยานหลักฐาน สนับสนุนข้ออ้างหรือข้อเถียงของตนให้คู่ความฝ่ายนั้น ยื่นบัญชีระบุพยานต่อศาลก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 7 วันโดยยอแสดงเอกสาร หรือสภาพของเอกสารที่จะอ้าง และรายชื่อที่อยู่ของบุคคล ผู้มีความรู้เชี่ยวชาญวัตถุหรือสถานที่ ซึ่งคู่ความฝ่ายนั้นระบุอ้างเป็นพยานหลักฐาน หรือขอให้ศาลไปตรวจหรือขอให้ตั้งผู้เชี่ยวชาญแล้วแต่กรณีพร้อมทั้งสำเนาบัญชีระบุพยานดังกล่าว ในจำนวนที่เพียงพอเพื่อให้คู่ความฝ่ายอื่นมารับไปจากเจ้าพนักงานศาล ถ้าคู่ความฝ่ายใดมีความจำนงจะยื่นบัญชีระบุพยานเพิ่มเติม ให้ยื่นคำแถลงขอระบุพยานเพิ่มเติม ต่อศาลพร้อมกับบัญชีระบุพยานเพิ่มเติม และสำเนาบัญชีระบุพยานเพิ่มเติมดังกล่าว ได้ภายใน 15 วันนับแต่วันสืบพยาน เมื่อระยะเวลาที่กำหนดให้ยื่นบัญชีระบุพยานตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองแล้วแต่กรณีได้สิ้นสุดลงแล้ว ถ้าคู่ความฝ่ายใด ซึ่งได้ยื่นบัญชีระบุพยานไว้แล้ว มีเหตุอันสมควรแสดงได้ว่าตนไม่สามารถทราบได้ว่าต้องนำพยานหลักฐานบางอย่างมาสืบเพื่อประโยชน์ของตนหรือไม่ทราบว่าพยานหลักฐานบางอย่างได้มีอยู่หรือมีเหตุอันสมควรอื่นใด หรือถ้าคู่ความฝ่ายใด ซึ่งมิได้ยื่นบัญชีระบุพยานแสดงให้เป็นที่พอใจแก่ศาลได้ว่ามีเหตุอันสมควรที่ไม่สามารถยื่นบัญชีระบุพยานตามกำหนดเวลาดังกล่าว ได้คู่ความฝ่ายนั้น อาจยื่นคำร้องขออนุญาตอ้างพยานหลักฐานเช่นว่านั้นต่อศาลพร้อมกับบัญชีระบุพยานและสำเนาบัญชีระบุพยานดังกล่าว ไม่ว่าเวลาใดๆ ก่อนพิพากษาคดี และถ้าศาลเห็นว่า เพื่อให้การวินิจฉัยชี้ขาดข้อสำคัญแห่งประเด็นเป็นไปโดยเที่ยงธรรมจำเป็นจะต้องสืบพยานหลักฐานเช่นว่านั้น ก็ให้ศาลอนุญาตตามคำร้อง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8489 2551 พิเคราะห์แล้วเห็นควรวินิจฉัยก่อนว่าการที่ผู้คัดค้าน อ้างส่งคำเบิกความของพยานในคดีอื่น เป็นพยานหลักฐานของตนในชั้นอุทธรณ์ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เห็นว่าคำเบิกความขององค์พยานในคดีอื่น เป็นพยานเอกสารหากผู้คัดค้านประสงค์จะอ้างเป็นพยานหลักฐานแห่งตนจะต้องยื่นบัญชีระบุพยานต่อศาลชั้นต้นก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 7 วันหากประสงค์จะยื่นบัญชีระบุพยานเพิ่มเติม ให้ยื่นคำแถลงขอระบุพยานเพิ่มเติม ต่อศาลชั้นต้นภายใน 15 วันนับแต่วันสืบพยานเมื่อสิ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าว หากมีเหตุอันสมควรแสดงได้ว่าตนไม่สามารถทราบได้ ว่าต้องนำพยานหลักฐานบางอย่างมาสืบเพื่อประโยชน์ของตน หรือไม่ทราบว่าพยานหลักฐานบางอย่างได้มีอยู่ หรือมีเหตุอันสมควรอื่นใดแสดงให้เป็นที่พอใจแก่ศาลว่ามีเหตุอันสมควรที่ไม่สามารถยื่นบัญชีระบุพยานตามกำหนดเวลาดังกล่าว ได้จะต้องยื่นคำร้องขออนุญาตอ้างพยานหลักฐานไม่ว่าเวลาใดๆก่อนพิพากษาคดีตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 88 เมื่อคดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาไปแล้ว และผู้คัดค้านแนบเอกสารมาท้ายอุทธรณ์โดยไม่มีเหตุอันสมควรจึงหมดเวลาที่จะเพิ่มเติมพยานหลักฐานได้อีกที่ศาลอุทธรณ์ภาค 7 ไม่รับฟังเอกสาร ที่ผู้คัดค้านยื่นในชั้นอุทธรณ์จึงชอบแล้วฎีกาข้อนี้ของผู้คัดค้านฟังไม่ขึ้น ข้อเท็จจริงที่ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยพยานหลักฐาน ได้แก่ 1. ข้อเท็จจริงซึ่งรู้กันอยู่ทั่วไป 2. ข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้ และ 3. ข้อเท็จจริงที่คู่ความรับหรือถือว่ารับกันแล้วในศาล 1. ข้อเท็จจริงซึ่งรู้กันอยู่ทั่วไป หมายความว่าการวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริงในคดีของศาลนั้น จะต้องรับฟังแต่พยานหลักฐาน ที่ได้นำสืบมาอย่างถูกต้องในสำนวนคดีนั้นๆ เว้นแต่ว่าเรื่องใดเป็นข้อเท็จจริงที่รู้กันอยู่ทั่วไปแล้วถึงแม้ไม่มีการนำสืบพยานหลักฐานให้เห็นข้อเท็จจริงดังกล่าวเข้ามาในสำนวนคดีนั้นศาลก็สามารถหยิบยกนำเอาข้อเท็จจริงนั้น มาวินิจฉัยคดีได้และคู่ความ แต่ละก็ฝ่ายก็สามารถหยิบยกข้อเท็จจริงที่รู้กันอยู่ทั่วไปมากล่าวอ้าง เพื่อเป็นประโยชน์แก่คดีของตนเองได้กล่าวคือ ข้อเท็จจริงที่รู้กันอยู่ทั่วไปเป็นที่แพร่หลายจนไม่มีความจำเป็นต้องมีพยานหลักฐานมาพิสูจน์อีกหรือข้อเท็จจริงที่คนที่มีสามัญสำนึกหรือความรู้ความคิดในระดับปกตินั้น สามารถวินิจฉัยได้ง่าย และถูกต้องแน่นอนอย่างไม่มีทางจะโต้แย้งได้อีก ฉะนั้นจึงไม่เป็นการสมควรและไม่มีเหตุผลที่ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงเช่นนั้นอีก กล่าวโดยสรุปแล้วข้อเท็จจริงที่รู้กันอยู่ทั่วไปที่ศาลสามารถหยิบยกขึ้นมาวินิจฉัยคดีได้แม้ไม่มีการนำสืบถึงเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วไปซึ่งไม่ได้หมายความถึงประชาชนทุกคนในประเทศไทยแต่หมายความถึงบุคคลที่มีความรู้ความนึกคิดพอสถานประมาณรู้กันอยู่ทั่วไปโดยแพร่หลายเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสามัญสำนึก common sense ที่วิญญูชนทั่วไปรับรู้ได้เรื่องที่สามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันของบุคคลทั่วไปเรื่องความเป็นไปตามธรรมชาติโดยไม่ใช่การรู้เฉพาะหมู่เฉพาะเหล่า เฉพาะท้องถิ่นหรือเป็นเรื่องที่สามารถตรวจสอบจากเอกสารหลักฐานได้อย่างแน่นอน แม่นยำ ประเด็นข้อพิพาทในปัญหาข้อกฎหมายและปัญหาข้อเท็จจริง อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าปัญหาข้อกฎหมายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องนำพยานหลักฐานมาสืบและศาลวินิจฉัยได้เองส่วนปัญหาข้อเท็จจริงเป็นเรื่องที่ต้องนำสืบพยานหลักฐานเสียก่อนศาลจึงจะวินิจฉัยได้ ดังนั้นจึงมีความสำคัญที่นักศึกษาต้องทำความเข้าใจและแยกแยะได้ว่าประเด็นปัญหาข้อกฎหมายมีอะไรบ้างและปัญหาข้อเท็จจริงมีอะไรบ้าง ข้อสังเกตสิทธิในเรื่องอุทธรณ์ฎีกาของคู่ความซึ่งกฎหมายจะจำกัดในเรื่องการอุทธรณ์ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงไว้โดยกำหนดทุกทรัพย์ในคดีหากทุนทรัพย์น้อยก็ไม่อาจอุทธรณ์หรือฎีกาได้แต่ในส่วนปัญหาข้อกฎหมายอุทธรณ์ฎีกาได้เสมอเพียงแต่ต้องเป็นข้อกฎหมายที่ได้กล่าวมาแล้วในศาลชั้นต้นเท่านั้น ประเด็นปัญหากฎหมายเป็นปัญหาเกี่ยวกับการตีความตัวบทกฎหมาย และการปรับข้อเท็จจริง กับตัวบทกฎหมาย ซึ่งประเด็นปัญหาข้อกฎหมายนั้น หากเป็นกฎหมายไทย คู่ความไม่ต้องนำพยานหลักฐานมาสืบศาลย่อมพิพากษาได้เองแต่ หากเป็นปัญหาข้อกฎหมายต่างประเทศแล้วคู่ความต้องนำสืบเพราะศาลไม่อาจทราบเองได้ ประเด็นปัญหาข้อเท็จจริงเป็นประเด็นเกี่ยวกับข้อเท็จจริงในคดีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ซึ่งข้อเท็จจริงนั้น ต้องพิสูจน์โดยการสืบพยานหลักฐาน ความแตกต่างสำคัญ มาตรฐานการพิสูจน์ คดีแพ่งและพาณิชย์ใช้มาตรฐาน ความน่าจะเป็นสูง แต่คดีอาญาต้องพิสูจน์ ความผิดให้มั่นใจ ซึ่งต้องการหลักฐานที่ชัดเจนและมีน้ำหนักมากกว่า ประเภทของหลักฐาน คดีแพ่งและพาณิชย์มักเน้นเอกสาร และพยานที่ยืนยัน ข้อเท็จจริงในการทำสัญญาหรือข้อพิพาทแต่คดีอาญามักมีการใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือพยานที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดอาญา ผลกระทบ ในคดีแพ่งและพาณิชย์ผลลัพธ์มักเกี่ยวข้องกับการชดใช้ความเสียหาย หรือการปฏิบัติตามสัญญาแต่ในคดีอาญาผลลัพธ์มักเกี่ยวข้องกับการลงโทษ หรือการควบคุมตัวผู้ต้องหา ดังนั้นความแตกต่างหลักๆ ของหลักกฎหมายพยานหลักฐาน ในคดีทั้ง 3 ประเภทจะเน้นที่มาตรฐานการพิสูจน์ และประเภทของหลักฐานที่นำมาใช้